และผลการเรียนเฉลี่ยอยู่ที่
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา อาจารย์ดรนีรนาถแก้วประเสริฐระฆังทอง ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา พร้อมทีมงานรับนักศึกษา เชิญรองอธิการบดี คณบดี ตัวแทนสำนักวิชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมสรุปผลการรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเตรียมแผนรับสมัครนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมหัวตะพาน ชั้น สาม อาคารศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยมีศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีเป็นประธาน สำหรับการประชุมสรุปผลการรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอาจารย์ดรนีรนาถเปิดเผยว่า การรับนักศึกษาในปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังคงรับนักศึกษาได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ สำหรับปีนี้มหาวิทยาลัยสามารถรับนักศึกษามีผลการเรียนเฉลี่ยแรกเข้าอยู่ที่ สามจุดสี่สอง ส่วนในเชิงปริมาณ มหาวิทยาลัยรับนักศึกษาได้จำนวน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน จากผลการรับดังกล่าว งานรับนักศึกษาได้มอบรางวัลให้กับหลักสูตรที่ประสบความสำเร็จด้านการรับนักศึกษาระดับยอดเยี่ยม ปิดการรับนักศึกษาได้ตามแผน ภายในรอบ ที แคท หนึ่ง และ ที แคท สอง จำนวน ยี่สิบสอง หลักสูตร รางวัลสำนักวิชารับนักศึกษาได้เกินแผนมากที่สุด จำนวน หนึ่ง สำนักวิชา และรางวัลหลักสูตรที่รับนักศึกษาได้เกินแผนมากที่สุด จำนวน หนึ่ง หลักสูตร จากนั้นผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา เชิญตัวแทนสำนักวิชาการบัญชีและการเงิน สำนักวิชาที่ประสบความสำเร็จด้านการรับนักศึกษาสูงที่สุด แชร์กลยุทธ์การประชาสัมพันธ์การรับนักศึกษาของหลักสูตรให้กับผู้เข้าร่วมประชุม เพื่อเป็นแนวทางในการรับนักศึกษาใหม่ในปีต่อไป หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมสรุปผลการรับนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ดรนีรนาถได้แจ้งทิศทางการรับนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยเน้นย้ำว่าการรับนักศึกษาในปีการศึกษาหน้า อยากให้ทุกหลักสูตร ปิดการรับได้ตั้งแต่รอบ ที แคท หนึ่ง และ ที แคท สอง ตามแผนการรับของมหาวิทยาลัย เศรษฐวุฒิเทพแก้ว ซี อี เอส News รายงาน